ขยี้อนิเมะขอเสนอตำนานเทพกู้จักรวาลตอนที่10จิ้งจอกน้อยในกระเป๋าหลังของฉินมู่ก็อดไม่ได้จะโผล่หัวออกมาดู ศิษย์พี่ฟานผู้นี้ เจ้าไม่คิดในแง่ว่า ท่านสามารถรับผู้โดยสารได้อีกหลายรอบเพื่อหาเงินได้เยอะขึ้นหรอกหรือก็ในเมื่อเรือของเจ้าแล่นเร็วกว่าเดิมถึง 4-5 เท่าเจ้ายังจำเป็นจะต้องไปปล้นชิงใครอีกล่ะ ฟานหวินเซี่ยวเนี่ยก็เอ่ยว่าทำไมต้องวุ่นวายยุ่งยากในเมื่อตอนนี้เรือข้าเร็วพอข้าก็จะปล้นทรัพย์ได้ไวพอแต่เดิมนั้นข้าออกปล้นแค่วันละรอบแต่ตอนนี้ข้าจะออกวันละ 4-5 รอบก็ยังไหว รายได้จากการปล้นชิงนั้นมากกว่ารายได้ของการส่งผู้คนเสียอีก ในช่วงที่โลกสงบสุขมีเรือพ่อค้ามากมายพวกเราจึงต้องออกปล้นชิงในยามสงบสุข แต่ในตอนนี้มีศึกสงครามเรือพ่อค้าก็ลดน้อยลง พวกเราเลยต้องหาเงินด้วยการส่งผู้คนแทนปีศาจจิ้งจอกตัวน้อยเจ้านี่ไม่มีหัวทางธุรกิจเอาซะเลย ฮูริงเอ๋อก็อึ้งความเร็วของเรือเหาะนั้นเร็วเกินไปและทั้งลำเรือก็ส่งเสียงเอียดอาด เรือนี้ต้านทานแรงต้านอากาศเกินการพุ่งไปข้างหน้าได้น้อยลงทุกที ฟานหวินเซียวกระสับกระส่ายอีกครั้งและพยายามเสริมแกร่งตัวเรือโดยการใช้อักขระรูนแปรเปลี่ยนจากปานชีวิตมาผนึกไปทั่วทั้งท้องเรือ ฉินมู่เองก็ตื่นตกใจไม่แพ้กัน ตอนนี้เขากลัวว่าเรือลำนี้จะแตกและโดนทำลายในวินาทีใดวินาทีหนึ่งโชคดีที่ระหว่างทางมานี่เรือเหาะยังคงไม่โดนทำลายระหว่างทางการเดินทางพวกเขาที่ผ่านมาเมื่อครู่ ได้พบสมรภูมิรบอีกหลายแห่ง แต่เพราะว่าเรือโจรสลัดกวนเมฆนั้นรวดเร็วเกินไปไม่ทันที่ทั้งสองฝ่ายที่รบกันอยู่นั้นจะเห็นเรือก็เหาะหายไปแล้วทิ้งไว้แต่เพียงกองทัพที่ตกใจ ฟานวินเซียวเองก็ตกใจ หม้อหลอมยาที่ฉินมู่สร้างขึ้นมานั้นแข็งแกร่งอย่างน่าเหลือเชื่อและด้วยความเร็วระดับนี้ระยะทางไปเมืองหลวงที่แต่เดิมพวกเขาต้องใช้เวลา 7-8 วันก็จะถูกย่นลงเหลือเพียงแค่วันเดียว แต่ถึงอย่างนั้น แม้หม้อหลอมที่ฉินมู่สร้างขึ้นมาจะดีวิเศษ แต่มันก็เผาผลาญหินวิญญาณและสมุนไพรเพิ่มขึ้นอีกมากเมื่อพวกเขามาถึงเมืองหลวง ก็เป็นรุ่งเช้าของวันถัดมา เรือบินชะลอความเร็วของมันลง ทั้งหินวิญญาณบนเรือก็เกลี้ยงไปไม่มากก็น้อยเรือนั้นค่อยๆร่อนลงจอด ตลอดยานพาหนะและสัตว์ขี่ในเมืองหลวง ขุนนางข้าราชการประจำตลาดยานพาหนะและสัตว์ขี่ก้าวมาตรวจสอบเรือแล้วเมื่อพวกเขาเห็นฟานหวินเซียวสีหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไป เขากำลังจะร้องเรียกตำรวจเมืองหลวงมาเพื่อจับกุมฟานหวินเซียวก็รีบอธิบาย ข้ากลับตัวแล้วกลับตัวเป็นคนดีนี่คือทะเบียนเรือที่ข้าทำไว้กับทางการ ขุนนางผู้นั้นก็รับทะเบียนเรือมาดูพบว่าเป็นบันทึกทางการของราชสำนักจริง โจรร้ายอย่างเจ้าน่าจะตัดหัวเสียประจานพวกเขายอมให้เจ้ากลับตัวกลับใจได้อย่างไร ฟานหวินเซียวเอ่ยว่า นี่เป็นความกรุณาของราชสำนักข้าซาบซึ้งจนน้ำตาไหลด้วยความขอบคุณฉินมู่ก็ลงจากเรือขณะกำลังจะจากไปฟานหวินเซียวก็เอ่ยขึ้นว่าพี่ฉินเจ้าอยู่ในโรงเรียนจักรวรรดิจะมีอนาคตอะไรสู้ตามข้ามาประกอบกิจการใหญ่กันดีกว่าธุรกิจแบบที่ไม่ต้องลงทุนแต่กำไรอื้อซ่าฮ่าฮ่า ศิษย์พี่ฟานฐานะข้าในโรงเรียนจักรวรรดิต่างจากเจ้าตอนอยู่สำนักเต๋า เจ้าถูกมองว่ามีเจตนาไม่ดีแต่โรงเรียนจักรวรรดิมองข้าค่อนข้างดี ข้านั้นเป็นวีรชนที่มีชื่อเสียงไม่ด่างพร้อยฮูริงเอ๋อเลยเอ่ยว่าคำว่าเจตนาไม่ดีไม่อาจใช้เรียกนายน้อยได้ ฟานหวินเซียวได้แต่วางความคิดลง ด้วยความสามารถอย่างเจ้าน่าเสียดายนักที่ไม่ยอมมาเป็นโจรจริงสิ ตอนที่ข้าออกจากสำนักเต๋าข้าได้จิกตำราคำนวณบรมปริศนามาเล่มหนึ่งในเมื่อเจ้าสนใจเกี่ยวกับการคำนวณข้าจะยกให้กับเจ้าก็แล้วกันฉินมู่ถึงกับตื่นเต้นรีบรับตำรานั้นไว้ข้าจะรับของขวัญล้ำค่าชนิดได้อย่างไรริงเอ๋อรีบรับมาเร็วเข้า คู่ริงเอ๋อนั้นซ่อนตำราคำนวณบรมปริศนาไว้ในกระเป๋า ฟานหวินและเอ่ยว่า สำนักเต๋ามิได้หวงห้ามไม่ให้ศิษย์สำนักเรียนตำราคำนวณบรมปริศนาตำรานี้ใช้ในการริเริ่มปูทางปัญญาแก่เหล่าศิษย์ และหากพวกเขาเรียนตำราคำนวณได้ดี พวกเขาจึงสามารถเรียน14นิพนธ์กระบี่เต๋าต่อไปได้ ครั้งนั้นผลการเรียนวิชาคำนวณของข้าไม่ย่ำแย่และได้เรียนถึงนิพนธ์ที่5ของกระบี่เต๋า แต่ไม่ทันที่ข้าจะได้เรียนนิพนธ์ที่6ข้าก็ถูกขับไล่ออกจากสำนักมาเป็นโจรสลัดเสียก่อน ชินมู่ถามเอ่ยว่านิพนธ์ไหนนะที่บันทึกกระบวนท่า1จุดเคลื่อนเวิงหวางยินหยางแปรผันสองลักพี่ฉินรู้จักกระบวนท่านี้ด้วยหรือ นี่เป็นนิพนธ์แรกของกระบี่เต๋าและเป็นกระบวนท่าที่เรียบง่ายสามัญสุดจาก14นิพนธ์ กระบี่เต๋าจะทวีความยากขึ้นทุกทีเมื่อเจ้าฝึกมันลึกไปเรื่อยๆแต่พานุภาพก็จะทวีคูณขึ้นเป็นเงาตามตัว และเมื่อผู้ใดฝึกปืนนิพนธ์ที่14ของกระบี่เต่าได้สำเร็จ คนผู้นั้นจะไร้เทียมทานในโลกล่า กลายเป็นเทพพยดา แต่ทว่าไม่มีใครในสำนักเต๋าเลยสักคนที่ฝึกปืนนิพนธ์ที่14ได้สำเร็จ ฉินมู่ถึงกับตื่นเต้น นิพนธ์แรกของกระบี่เต๋าก็ร้ายกาจมากฤทธิเดชขนาดนี้ นิพนธ์ที่14จะอัศจรรย์สถานโลกมากแค่ไหนกัน เมื่อเขาสู้กับเต่าจื้อหลินเสียน นี่ก็กระบวนท่าที่เต่าจื้อหลินเสียนใช้ ถึงแม้ว่าเขาจะชนะเต่าจื้อหลินเสียนได้ในที่สุด แต่หลินเสียนก็สามารถคำนวณจนพบช่องโหว่ของเขา ทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ เขาจึงเกิดความสนอกสนใจนิพนธ์ที่14เป็นอย่างยิ่ง หลังจากกล่าวลาฟานวินเสียน ฉินมู่ก็มุ่งหน้าไปยังโรงเรียนจักรวรรดิและคิดอยู่ในใจ ฟานวินเสียนช่างเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆ เพียงแต่ข้าไม่แน่ใจว่าคนที่น่าสนใจแบบนี้จะโดนลากไปตัดหัวประจานกลางตลาดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ในเมื่อตอนนี้ปรมาจารย์ได้ลาออกจากตำแหน่ง ข้าสงสัยเสียจริงว่าใครจะมาเป็นอธิบดีคนใหม่ หรือจะเป็น อธิบดีป้าซาน อธิบดีป้าซานวางแผนการแก้ไขจุดบกพร่องของโรงเรียนจักรวรรดิโดยริเริ่มโครงการดารุณบัณฑิต ในความคิดของตัวเขา เขาน่าจะเป็นตัวเลือกแรกที่ควรได้รับการแต่งตั้งเป็นอธิบดีคนถัดไป แต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่มีจิตใจเปิดกว้างเท่าเขา การริเริ่มโครงการดารุณบัณฑิตนั้นสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และเป็นหัวเรี่ยวหัวต่อสำคัญที่ตัดสินว่าโรงเรียนจักรวรรดิจะล้ำหน้าเหนือแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างสำนักเต๋าและวัดใหญ่ฟ้าคำรามหรือไม่ มีก็แต่ เมื่ออธิบดีป้าซาน ได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีต่อจึงสามารถผลักดันการปฏิรูปนี้ต่อไปได้ ฉินมู่มายังหน้าประตูภูเขามองโรงเรียนจักรวรรดิขณะเขาเดินผ่านประตูภูเขานั่นเอง เขาก็ก้าวถอยหลังไปและมองกิเรนมังกรที่เฝ้าคุ้มกันอยู่หน้าประตู กิเรนมังกรตัวนี้ยังคงนอนหมอบใต้ประตูภูเขา และมองไปข้างหน้าโดยไม่กระดุกกระดิกแต่ทว่าโซ่ที่คอนั้นหายไปแล้วตัวฉินมู่มองมันอีก 2-3 ทีแต่กิเรนมังกรก็ยังคงมองไปข้างหน้า ดูเหมือนกับรูปปั้นที่สลักจากศิลา เว้นก็แต่เส้นเลือดที่ปูดนูนบริเวณคอของกิเรนมังกรเจ้ามองหาอะไร กิเรนมังกรเนี่ยก็คำราม ฉินมู่เอ่ยถามว่าโซ่ที่คอเจ้าหายไปแล้วแต่ทำไมเจ้ายังไม่ไปไหนอีกเจ้าอยู่ที่นี่ต่อไปทำไม กิเรนมังกรก็เอ่ยว่าข้าไม่มีที่จะไป ทุกๆวันจะมีผู้คนมาเลี้ยงอาหารข้า ข้าจะไปที่อื่นทำไม ข้าอยู่ที่นี่ก็สบายดีอยู่แล้ว คู่ดิงเอ๋อก็ยิ้มเจ้าตัวใหญ่ชีวิตเจ้ามีแค่กินและดื่มเท่านั้นหรือกิเรนมังกรเลยเอ่ยว่าจิ้งจอกจะมารู้อะไรกับความทะเยอทะยานของกิเลน ต่อให้ข้าบอกเจ้า เจ้าก็ไม่เข้าใจอยู่ดี คูดิงเอ๋อก็ยิ้มคุณชายกิเรนมังกรตัวนั้นคงเอ๋อแดกไปแล้วหลังจากจับเจ้าอยู่ที่นี่ทุกวี่ทุกวันพวกเราอย่ารดตัวไปยุ่งกับเขาจะดีกว่าชินมู่กำลังจะเดินขึ้นภูเขาแต่กิเรนมังกรก็ฟุบหัวลง และเอ่ยว่านายผู้เฒ่าของข้าเกษียณจากตำแหน่งแล้วหนีไปกับชายแก่อีกคน ทิ้งข้าไว้ข้างหลัง ข้าไม่มีที่อื่นจะไปจึงได้แต่ยืนเฝ้าประตูอยู่ที่นี่แถมข้ายังถูกเจ้าวัวกลั่นแกล้งรังแกทุกวัน ทีนี้แม้แต่จิ้งจอกยังมาเย้ยหยันข้า ข้ามีชีวิตอยู่ดีๆไม่ได้เลยชินมู่ก็ถอยหลังมาสองก้าวเจ้าคือสัตว์ขี่ของปรมาจารย์หรอกหรือพวกเรามาจากสำนักเดียวกันข้าคือเจ้าลัทธิศักดิ์สิทธิ์กิเรนมังกรก็มองที่เขาด้วยความหวาดระแวงข้าไม่รู้จักปรมาจารย์หรือเจ้าลัทธิที่ไหน ที่ข้ายังไม่ได้คิดบัญชีกับเจ้าที่วางยาสลบข้าเลยชินมู่ก็ยิ้มตอนที่ข้ามาสู้กับเต่าจื้อของสำนักเต่าเจ้าไม่เห็นหรือว่าข้าเดินมากับปรมาจารย์เจ้าน่าจะรู้ความสัมพันธ์ระหว่างข้าและปรมาจารย์ไม่จำเป็นต้องหวาดระแวงข้าขนาดนั้น กิเรนมังกรเอ่ยว่าแต่เจ้ามาวางยาสลบข้านะนั่นก็เป็นผลกรรมที่เจ้าหลอกให้ข้าไปทุบตีวัวนั่นข้ากลับโดนวัวอัดจนน่วมกลับมาแทน เจ้าไม่เห็นจะบอกข้าเลยสักนิดว่าวัวนั่นแข็งแกร่งสุดๆข้าเลยคิดว่าชำระความบาดหมางตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่าเก็บติดค้างเอาไว้ในใจ กิเรนมังกรก็เอ่ยว่าแล้วเจ้าก็แก้แค้นข้าด้วยการวางยาสลบ เช่นนั้นให้ข้าพาวัวนั่นมาที่นี่ให้เจ้าทุบตีมันดีไหม กิเรนมังกรไม่เชื่อแล้วเจ้ายังคิดจะวางยาข้าอีกหรือชินมู่เองก็จนปัญญาได้แต่เดินขึ้นภูเขากิเรนมังกรนั้นหัวแข็งเกินไป จำได้ก็แต่เรื่องที่เขาวางยาสลบ ทันใดนั้นเขาก็หยุดเดินเหลียวหลังกลับไป พบว่าเจ้ากิเรนออกมาจากบริเวณที่จับเจ้านั้นอยู่ตลอดและเดินตามเข้ามา เมื่อกิเรนมังกรเห็นชินมู่หยุดเขาก็หยุดตาม ชินมู่เดินมุ่งหน้าต่อกิเรนมังกรก็เดินตามชินมู่ยั้งเท้าที่หน้าผาหยกและหันกลับมา กิเรนมังกรก็หยุดเดินเหมือนกันชินมู่กระโดดขึ้นหน้าผาหยกส่วนใต้เท้ากิเรนก็มีเมฆอัคคีพวยพุ่งขึ้นมา ชินมู่เอ่ยว่าเจ้าตามข้ามาทำไมข้าแค่วางยาเจ้าครั้งเดียวเพื่อรีดน้ำลายมังกร จำเป็นต้องอาฆาตกันขนาดนี้เลยหรือ เจ้าวางยาข้าดังนั้นเจ้าต้องเลี้ยงข้าชินมู่ก็หันกลับไปถามว่าไหนเจ้าบอกว่ามีคนนำอาหารมาให้เจ้าทุกๆวันเจ้าอยู่ที่หน้าประตูภูเขามีอาหารกินไม่ใช่หรือ กิเรนก็เอ่ยว่าผู้คนที่ว่านั้นคือนายผู้เฒ่าของข้าที่นำอาหารมาให้ข้าทุกๆวันในอดีตแต่หลังจากนายผู้เฒ่าจากไปไม่มีใครสนใจข้าอีกต่อไป ข้าไม่มีอะไรตกถึงท้องมาเป็นเดือนอธิบดีคนใหม่ก็คิดว่าข้าเป็นก้อนหิน ครูผู้สอนคนอื่นก็คิดว่าข้าเป็นก้อนหิน ข้าอายเกินกว่าจะไปร้องขออาหารจากพวกเขา ข้าทำไม่ได้หรอกเจ้าวัวนั่นอาศัยว่ามีคณบดีป้าซานนุนหลังคอยกลั่นแกล้งรังแกข้าหาว่าข้าหลอกลวงหัวใจเขา ชินมูเห็นแบบนั้นก็ทุกข์ระทมก็ได้ ก็ได้ไม่ต้องทำหน้าเศร้าขนาดนั้นต่อจากนี้ไปเจ้าตามข้ามาได้ แล้วข้าจะดูแลอาหารการกินของเจ้าเองข้าน่ะมีเงินทองอยู่แล้วเจ้ากินอะไรล่ะ ข้าจะดื่มก็แต่น้ำในทะเลสาบมังกรหยกและกินยาวิญญาณเพลิงฉาน1ถังต่อวันชินมู่ถือกำหมัดแต่ฮูริงเอ๋อก็รู้สึกตับไตเนี่ยสั่นสะเทือนทะเลสาบมังกรหยกเป็นทะเลสาบที่ก่อขึ้นจากการรวบรวมของปานเก้ามังกร มีน้ำมากมายในทะเลสาบและกิเรนมังกรอยากจะดื่มเท่าไหร่ก็ดื่มได้แต่ยาวิเศษเพลิงฉาน1ถังนั่นคือประเด็น คุณชายเงินน้อยนิดที่เรามีพอแค่ป้อนอาหารเขาได้แค่ครึ่งเดือนเท่านั้น ฮูริงเอ๋อเอ่ยว่าข้าคิดว่าอย่าเลี้ยงเขาจะดีกว่าไม่อย่างนั้น ทรัพย์สมบัติที่เรามีนั้นอาจจะถูกเขากินจนเกลี้ยง กิเรนมังกรดิ้นเอ่ยว่าข้าจะอดอาหารสักหน่อยก็ได้และกินแค่ครึ่งถังต่อวัน ยังไม่ได้หรือ งั้น1 ลิตรล่ะน้อยกว่า1 ลิตรไม่ได้นะเอาเถอะเอาเถอะข้าเป็นนักปรุงยาสามารถหลอมปรุงยาวิญญาณเพลิงฉานเองได้ซึ่งจะประหยัดขึ้นไปอีกเจ้าจะไม่ต้องอดอาหารหรอกนะแต่ทว่าข้าคงไม่อาจเลี้ยงเจ้าบ่อยๆได้กิเรนมังกรก็ล่ำร้องออกมาเจ้าวางยาข้ายิ่งกว่านั้น พวกเรายังมาจากสำนักเดียวกัน เจ้าเป็นเจ้าลัทธิจึงมีหน้าที่ต้องเลี้ยงดูข้าข้าเป็นสัตว์ขี่ของปรมาจารย์เจ้านะ ชินมู่ก็ปวดตับเจ้าแค่ต้องให้น้ำลายมังกรกับข้าทุกๆวันไม่อย่างนั้นข้าคงเลี้ยงเจ้าไม่ไหว น้ำลายมังกรหรือ ชินมู่อธิบายว่าน้ำลายมังกรคือน้ำลายของเจ้านั่นแหละ กิเรนมังกรที่เมื่อคู่เหมือนกำลังคิดเรื่องไม่ดีก็ถอนหายใจ เช่นนั้นก็ไม่มีปัญหาจริงสิเมื่อกี้เจ้าบอกว่าสามารถเอาเจ้าวัวนั่นมาให้ข้าตืบได้อย่างนั้นหรือ ชินมู่ก็เลยเตือนว่าได้คืบยาวศอกไม่อย่างนั้นยาเซียนเพลิงฉานถังหนึ่งจะเหลือแค่ครึ่งถัง กิเลนมังกรก็รีบหุบปากและตามหลังเข้าไปราวกับกลัวว่าคนเลี้ยงอาหารมันจะหายไป ฮูริงเอ๋อก็มองกลับไป เพื่อเพ่งพินิจสิ่งมีชีวิตตัวมหึมา เจ้านี่สูงกว่าฉินมู่มาก เมื่อมันยืนขึ้น หัวฉินมู่สูงแค่หนวดมังกรที่ย้อยลงมาเท่านั้น เมื่อนับรวมความยาวของหางกิเรนเข้าไปด้วย ตัวมันก็ยาว 40-50 คืบ กิเรนมังกรนี้มีลวดลายประดับประดา เหมือนกับอักขระรูนตามธรรมชาติให้ความรู้สึกสง่าหน้าเกรงขาม มีหน้าล่ะ เขาถึงกินตั้งเยอะแยะ เขาเนี่ยตัวใหญ่มากกว่าเจ้าวัวสองเยอะเลย ไม่รู้ว่าถ้าเขาเผยร่างแท้จริงจะตัวใหญ่แค่ไหน ฮูริงเอ๋อก็รอบตกใจ ฉินมู่นำกิเลนมังกรขึ้นไปบนภูเขา ไปยังสระมังกรหยก เพื่อให้กิเลนมังกรดื่มน้ำก่อน เขาคิดคู่หนึ่งข้ายังไม่รู้เลยว่าน้ำลายมังกรหนึ่งขวดเล็กจะขายได้เท่าไหร่ แต่ราคามันคงไม่ต่ำหรอกจริงไหม หวังว่าข้าคงได้เงินมาพอจะหักรบค่าสมุนไพรหลอมปรุงยา ไม่อย่างนั้นทรัพย์สมบัติของข้าคงถูกกินเกลี้ยงแน่ โอเค เจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้า บ๊ายบายไปแล้วเด้อ